สวัสดีค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ จากข้อ สอง ค่ะ ให้นักศึกษาเขียนโปรแกรมแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ จากข้อความข้างบนโดยใช้ escape sequence นะคะ ค่ะ แล้วก็ให้เราไปที่โปรแกรมเลยค่ะ IntelliJ นะคะ ก็จากคำว่า print line นะคะ ให้ลบตรง ln ออกค่ะ ค่ะ และให้เราใส่ slash n นะคะ และให้เราใส่ slash r นะคะ คือว่าจะอยู่ซ้ายมือสุดนะคะ slash r จะเลื่อนข้อความไปทางซ้ายมือสุดนะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะในการในการเขียนโค้ดนะคะ แล้วก็ให้เราลองรันดูนะคะ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า ว่าเอาข้อความจะเลื่อนไปซ้ายมือสุดหรือเปล่านะคะ ค่ะ ค่ะ อาจจะสังเกตได้ว่านะคะ อาจจะมีอาจจะมีความคล้ายคลึงข้อที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าข้อความจะเลื่อนไปทางซ้ายมือสุดหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อสองเป็น เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ